สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Guardian Tales กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวตัวละครตัวสุดท้ายในตู้นะฮะที่อยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็จะเป็นตัวละครธาตุดินนะครับก็เป็นตัวนักธนูเริงระบำทีเนียตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นจะมีความโดดเด่นและความสามารถยังไงบ้างเหมาะกับการเล่นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้อมูลตัวละครกันหน่อยละกันนะครับ ตัวละครทีเนียนั้นจะเป็นตัว dealer ระยะไกลหรือตัว damage นั่นเองนะครับผมเป็นตัวธาตุดิน ซึ่งจะมีธนูในการใช้งานเป็นหลักนะครับ โดยการโจมตีปกติของทีเนียนั้นจะเป็นการยิงธนูออกไป สาม ดอก พร้อมๆกันในการโจมตี หนึ่ง ครั้งนะครับผมซึ่งจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงธนูที่มีความรุนแรงมากกว่านั้นนะครับผมยิงออกไปพร้อมๆกันด้วยนะครับและ skill ที่สองจะเป็นธนูทะเลทราย จะเป็นการกระโดดถอยหลังไปในกลางอากาศนะฮะ และก็ยิงธนูออกไป หนึ่ง ดอกสร้างความเสียหายแก่ศัตรู หนึ่ง ตัว พร้อมทั้งติดสัญลักษณ์พิเศษที่จะทำให้พลังป้องกันของตัวละครนั้นลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง stack นี้นั้นจะเก็บไว้ได้ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูนั้นลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวสำหรับการป้องกันของศัตรูเนาะ ก็จะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ลดเกราะได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะต่อมาก็จะเป็น skill ต่อเนื่องธนูวายุนะครับผม skill นี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของทีเนียนะครับ และถ้าหากว่าเรามี passive ของธนูทะเลทรายที่อยู่ด้านบนนะฮะผมติด passive stack อยู่ จะทำให้ความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน stack ที่ติดอยู่ด้วยนะฮะ ถ้าติด สอง อันก็เพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง อันก็จะเป็น สามร้อย ก็จะกลายเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็ถือว่าค่อนข้างแรงกันอยู่เลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็น passive ตอน ห้า ดาว ถ้าหากว่าใช้ skill ธนูทะเลทราย หรือว่า skill ที่แปะสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ ความเร็วในการโจมตีปกติของทีเนียนั้นจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลา สาม วินาที และปริมาณความเสียหายที่ตัวเองได้รับนั้นจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็จะทำให้ตัวเองนั้นตีแรงขึ้นและถึกขึ้นนั่นเอง สุดท้ายก็จะเป็น skill ปาร์ตี้ที่จะเพิ่มความเสียหายระยะไกล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมนะครับผมส่วน passive ที่เหลือเนี่ยก็เอาเป็นว่าเฉพาะตัวละครละกันนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ค่อยอ่านละกันนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอาวุธของทีเนียกันบ้างนะครับ อาวุธของทีเนียก็จะเป็นตัวของซังกะนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นธนูอันนี้นั่นแหละ จะมี damage อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พันสามร้อย ถ้าเปรียบเทียบกับอาวุธชิ้นอื่นอาจจะดูมีพลังโจมตีไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าหลายๆอันเนี่ยพลังโจมตีตั้งต้นเนี่ยตั้งแต่ สี่พันเก้าร้อย หรือ สี่พันเจ็ดร้อย เป็นต้นไปด้วยซ้ำนะฮะ มีอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตัวเองเนี่ยมี critical อยู่ติดตัวด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วนะครับผม พลังป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระดับกลางๆ ตัวละครทั่วไปมีเนาะ และความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆด้วยเช่นกัน หากใช้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยคู่กับตัวละครของทีเนีย ความเสียหายของ skill ธนูทะเลทราย หรือว่า skill ที่สองนั่นเองนะครับผมก็จะเพิ่มขึ้น ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายต่อวินาทีด้วย ก็จะมี damage เพิ่มเติมแบบวินาทีนะครับผมหรือว่าความเสียหายอารมณ์ประมาณเลือดไหลนั่นแหละนะครับสำหรับอันนี้เนาะถ้าหากใช้ธนูนี้กับทีเนียเลเวลของ skill เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกสี่เลเวลนะฮะสุดท้ายก็จะมีความเร็วในการชาร์จอาวุธ skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆอีกเช่นเดิมนะครับ ส่วน skill ของอาวุธเนี่ยก็จะเป็นฝนทะเลทรายนะครับจะเป็นการยิงธนูขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างรุนแรงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของทีเนียและมีความเร็วในการชาร์จอาวุธอยู่ที่ เก้าจุดสี่ วินาทีนะครับ skill นี้เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลด้วยนะครับผม ถือว่า passive โดยคร่าวๆหรือว่ารายละเอียดโดยคร่าวๆตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเหมาะในการเล่น arena นะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเหมาะในการตีบอสเช่นกันส่วน gameplay ของตัวนี้นั้นจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูในห้องทดสอบพร้อมๆกันเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การโจมตีปกติกันก่อนเลยละกันนะฮะผมการโจมตีปกติของทีเนียก็จะเป็นการยิงธนูออกไปสามดอกแบบนี้นั่นเองนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเสียงนะครับผมยิงนางฟิวออกไปเนี่ยก็จะเป็นการยิงธนูแบบพิเศษนะครับที่มีอัตราการโจมตีติดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งการโจมตีที่เป็นแบบพิเศษนั้นจะทะลุสิ่งกีดขวางทั้งหมดเลยนะครับผมรวมถึงทะลุตัวละครด้วยที่เป็นทะลุไปอย่างนั้นแต่ว่าถ้ายิงธรรมดาแล้วเนี่ยมันก็จะชนแค่ตัวแรกตัวเดียวนะฮะ damage ที่เพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นอีกอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ คีเป็น สองหมื่นสองพัน นะครับผมจากปกติเนี่ยคีอยู่ที่เท่าไหร่ สองหมื่น นะฮะรู้สึกว่าจะประมาณ สองหมื่น นะครับผม skill คีธรรมดาก็อาจจะมองคีที่เข้ายากนิดนึงนะครับผมอ่ะอยู่ที่ หมื่นหนึ่ง เนาะถือว่ารุนแรงอยู่ประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับแรงถึงเกือบสองเท่าเลยทีเดียว ต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill ที่สองของทีเนียนะครับก็จะเป็น skill ธนูทะเลทรายนะครับจะเป็นการโดดไปข้างหลังแล้วก็ยิงแปะสัญลักษณ์ติดเอาไว้ทำให้ monster ตัวนั้นเนี่ยโดนลดเกราะนะครับเพิ่มขึ้นซึ่ง skill นี้นั้น stack ได้สอง stack นะฮะและเวลายิง skill นี้ไปเนี่ยก็จะมี passive ที่ว่าจะทำให้ทีเนียนั้นยิงเร็วขึ้นต่อเนื่องอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้คือความเร็วธรรมดาเนาะพอยิงไปนะครับจะถือว่ายิงเร็วมากเลยเนาะเห็นไหมตีธรรมดายิงค่อนข้างเร็วมากนะครับสามวินาทีเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะเพราะว่า cooldown ของ skill นี้เนี่ย cooldown แค่ห้าวินาทีเองจะมีหน่วงเวลาที่เราจะยิงช้าแค่สองวินาทีเท่านั้นนะครับถือว่าเป็น skill ที่สามารถทำ combo ต่อเนื่องได้ค่อนข้างดีนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น skill อาวุธนะฮะก็จะเป็นฝนธนูทะเลทรายนะครับยิงขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็โปรยฝนออกมานะครับผมซึ่งถือว่า skill นั้นออกค่อนข้างไวนะครับแล้วก็มี skill ต่อเนื่องที่ค่อนข้างเร็วสุดท้ายก็จะเป็น skill ต่อเนื่องนะครับผมเดี๋ยวก็จะขอโปรยธนูทะเลทรายอีกสองรอบแล้วกันนะฮะเพื่อทำให้ monster ตัวนี้เนี่ยติด stack แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเช็คตรง damage เพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับโดยการที่จะมีติดธนูทะเลทรายตรงนี้เนี่ยสอง stack กับแบบไม่ติดเลยนะครับว่า damage เนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่อันนี้แบบไม่ติดเลยนะฮะผม บึ้ม damage จะอยู่ที่หนึ่งแปดแปดนะครับ ไม่รู้ว่าหมื่นแสนแปดหรือว่าหมื่นแปดแต่กี้มองไม่ทันนะฮะตัวที เดี๋ยวเราจะดูแบบที่มันติดตาสัญลักษณ์ด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะตะกี้เหมือน <laughs> จะไป cancel แอนิเมชันในการโจมตีซะเองนะฮะ อ่ะแปะ stack เอาไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าจะแรงประมาณไหนเนาะ ฮึบ อ่ะไม่ติดคีย์ก็แสนห้าเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ damage ที่ไม่ติดคีย์ตอนที่มีสอง stack เนาะ ขณะที่เราติดคีย์นั้นยิงได้แค่แสนแปดเท่านั้นเองนะครับ แต่ตอนที่ไม่ติดคีย์นั้นก็เด้งเข้าไปจนถึงแบบแสนห้ากันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าติดคีย์เนี่ยก็น่าจะแรงกว่านั้นค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่า damage skill นี้ค่อนข้างจัดอยู่ประมาณนึงเลยนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็สองแสนสองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงเลย ก็นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับในการเล่น arena ค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวสำหรับทีมธาตุดิน เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีความเร็วค่อนข้างเยอะ มี skill mobility ในการยิงกระโดดถอยหลัง แล้วก็สร้าง damage ค่อนข้างดีด้วย ยิงเร็วด้วยนะครับผม แล้วก็ในการเล่นกับบอสเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเช่นกัน เพราะว่ามี skill ที่ลดเกราะด้วยเช่นกันนะครับ ลองเล่นกันดูได้นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะสำหรับเล่นทีมดินมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครทีเนียเนาะ สำหรับตัวละครทีเนียนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าในการเล่น arena นั้นน่าสนใจมาก รวมถึงการตีบอสด้วยก็น่าสนใจเช่นกันนะครับผมถ้าหากว่าใช้ตัวละครที่อยู่ในหน้าตู้เนี่ยทั้งหมดสี่ตัว ในการเล่นคอมโบในการตีบอสกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่อเมริสนะฮะหรือว่าตัวของ ทีเนียเองเช่นกันที่จะเป็น damage นะฮะระยะไกลรวมถึงการลดเกราะให้ทีม และมีตัวของเมริสในการเพิ่มอัตรา critical ให้กับทีม และสุดท้ายก็จะเป็นตัวของปูที่จะเป็นการลดการป้องกันระยะไกลของบอสได้เนี่ยก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่เหมาะสมในการเล่นทีมตีบอสค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทั้ง สี่ ตัวนี้สามารถคอมโบได้ด้วยตัวเองนะครับผมทั้ง สี่ ตัวจัดยังไงก็ได้นะครับ และมีคอมโบที่ช่วยช่วยเหลือเอื้อหนุนกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับทำให้ทีมนี้ถือว่า boost damage ได้ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ Level ไฟว์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายน้องๆทุกคน